สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยสตาร์ลาวพิเศษลาว HD จากเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังค่ะก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ FC ได้ติดตามนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยสตาร์ค่ะ งวดวันที่ 11 เดือน 11 2564 ให้วิ่งรูด 5 และ 9 ฟัน 5 เจาะ 2 ตัว 54 56 57 91 93 94 อย่าลืมเลขเบิ้ล 55 และ 99 นะคะ และต่อมาก็จะเป็นหวยลาวพิเศษค่ะ ให้วิ่งรูด 1 และ 4 ฟัน 1 เจาะ 2 ตัว 13 15 16 42 45 46 เม็ดเดี่ยว 19 และ 219 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล 11 และ 44 นะคะ ลาวพิเศษค่ะ และต่อมานะคะก็เป็นลาว HD ค่ะ ให้วิ่งรูด 2 และ 8 ฟัน 2 เจาะ 2 ตัว 24 25 26 81 84 85 ฟันขาด 86 และ 586 ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ลนะคะ 22 และ 88 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางหวยจากเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ